เมื่อหลายสิบปีก่อน เมื่อหลายสิบปีก่อนมีคนเสนอทฤษฎีเกี่ยวกับสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาว่าเกิดจากใต้ท้องทะเลอ่ะมีก๊าซจำนวนมาก แล้วก็ดูด ดูดโลหะให้จมลง ซึ่งเรามองว่ามันเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ เพราะตั้งแต่ปี ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า จนถึงปัจจุบันเนี้ย สองศูนย์สองสาม มีคนหายสาบสูญไปในสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาจำนวน สองพัน กว่า ราวๆ สองพันห้าร้อย ซึ่งในส่วนที่หายไปแบบไม่มี ไม่มีการบันทึกก็มีไง ก็คือสรุปโดยคร่าวๆเนี่ย ตั้งแต่ปี ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ได้มีเครื่องบิน เครื่องบินพาณิชย์ เครื่องบินทหาร เครื่องบินทิ้งระเบิด เรือดำ เรือ เรือเดินสมุทร เรือขนสินค้า เรือยอชต์ เรือ ไม่รู้ว่ารวม อาจจะรวมทั้งเรือดำน้ำด้วยก็ได้นะ เรือดำน้ำ เรือเดินสมุทร เรือยอชต์ ทุกอย่างถูกดูดหายไป ข้อสังเกตข้อหนึ่งนะ ข้อสังเกตข้อหนึ่งเนี่ย ปรากฏการณ์เนี้ย เกิดจากมนุษย์ต่างดาว เพราะว่าเรือ เรือที่หายไปเนี่ย ที่รอดกลับมาเนี่ย เขาบอกว่าคนที่รอดมาได้อะมีนะ เป็นเรือขนส่ง เป็นเรือขนส่ง เคยเห็นเรือขนส่งสินค้ามาที่ว่าจะมีตู้เทนเนอร์อะ เรือขนส่งสินค้าขนาดใหญ่ เรือขนส่งสินค้าขนาดใหญ่ รอดมาได้ ซึ่งตอนแรกเนี่ยเขาคิดว่าเขาจะไม่รอดแล้วนะ เป็นเรือขนส่งสินค้าขนาดใหญ่ เรือขนส่งสินค้าขนาดใหญ่ บิน ไม่ใช่บินสิ เขาต้องเรียกล่องเรือ เรือขนส่งสินค้าขนาดใหญ่ จาก จากบริเวณอเมริกาใต้ที่จะขับผ่านช่วงนั้นน่ะ แต่ไม่ได้ขับผ่านตอนกลางนะ ขับผ่านช่วงล่างอ่ะ เพราะว่าเขาพยายามที่จะขับเรืออ้อม ช่วงที่เขาขับเรืออ้อมอ่ะ เขาบอกว่าเรือของเขาอ่ะ มันถูกดูด คือข้อสังเกตนะว่าเหตุการณ์เนี้ยมันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาว เพราะว่าคนที่รอดมาได้อ่ะ เขาบอกว่ามัน มันเหมือนกับว่ามีแรงดูดมหาศาลเลยนะ มันเหมือนมีแรงดูดมหาศาลน่ะ ที่ว่าทำให้เรือของเขาถอยหลังอ่ะ ทีเนี้ยความที่ว่าเขาเป็นเรือขน ขนส่งสินค้าไง เพราะฉะนั้นอ่ะเรือของเขาเนี่ยมันจะมีมอเตอร์ขนาดใหญ่อ่ะหกตัว ทีเนี้ยตอนที่เรือมันเริ่มถอยหลังอ่ะ เขาก็ เปิด speed อะเร่งเต็มที่เลยเขาก็กดคันโยกอะเร่ง ทีเนี้ยพอกดคันโยกเร่งอะเร่งความเร็วเต็มที่อะ เรือมันก็เริ่มเดินหน้าเรือมันก็ค่อยๆเดินหน้าเดินหน้าตอนแรกเรือมันค่อยๆถอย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 ตอนแรกเรือมันค่อยๆถอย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  อ่ะสักพักหนึ่ง พอเรือมันเริ่มถอยเนี่ยรู้แล้วว่าเรือเนี่ยโดนดูดแน่เพราะว่า คนที่เป็นนักเดินเรือเนี่ยเขาจะรู้ดีว่าคนที่เป็นนักเดินเรือเขาจะรู้ดีว่าแถบบริเวณสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาเนี่ยเป็นจุดที่อันตรายมาก บริเวณสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาทางแถบ อเมริกาใต้อะตั้งแต่ตรงแถวไมอามี่อะ มันจะเป็นจุดสามเหลี่ยมอันตรายอะเขาบอกจุดเนี้ยเป็นจุดที่อันตรายมากทีเนี้ยบริเวณอเมริกาใต้อะมันจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะมีชายหาดไมอามี่ แล้วก็ตรงแถบนั้นน่ะนักท่องเที่ยวเยอะ เรือผู้โดยสารน่ะเรือเรือโดยสารน่ะหายไปทั้งลำเลยแล้วบนเรือมีประมาณห้าร้อยกว่าชีวิต เครื่องบินเครื่องบินน่ะเครื่องบินลำเล็ก เครื่องบินทิ้งระเบิดลำเล็กบินอยู่ในระดับที่สูง หายไปหมดเลยทั้งห้าลำ เครื่องบินที่โดยบรรทุกผู้โดยสารน่ะประมาณสองร้อยอ่ะทั้งกัปตันเรือทั้งแอร์โฮสเตสหายไปหมดเลยทั้งลำหมดเลยอ่ะทั้งเรือโดยสารเรือเรือดำน้ำเรือโดยสารเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์เครื่องบิน เครื่องบินทิ้งระเบิด หายไปหมด ข้อสังเกตว่ามันน่าจะเป็นฝีมือของเอเลี่ยนอะเพราะว่าคนที่รอดมาได้เขาบอกว่าเขารู้สึกเหมือนกับเรือเขาอะเดินถอยหลัง แล้วบริเวณนั้นอะมันมีข่าวไม่ค่อยดีมาว่ามันมีเรือหายสาบสูญเยอะแต่ทีเนี้ยเรือของเขาอะมันเป็นเรือขนสินค้าไงมันก็เลยมีมอเตอร์เดินเรือหลายตัวเขาก็เลยต้องเปิดเพิ่มหมดเลยจริงๆเรือเดินสมุทรเนี่ยถ้าไม่ได้ถ้าถ้าให้พูดจริงพวกเรือเดินสมุทรนะถ้าไม่ได้แล่นทวนทวนเข็มอะถ้าไม่ได้แล่นทวนกระแสน้ำอ่ะ เรือที่ไม่ได้แล่นทวนกระแสน้ำอ่ะไม่จำเป็นต้องใช้มอเตอร์แรงสูงอยู่แล้วไง มันเหมือนแม่น้ำเจ้าพระยาไหลจากทางเหนือลงทางใต้ถูกไหม แม่น้ำเจ้าพระยากระแสน้ำกระแสน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยกระแสน้ำของแม่น้ำเจ้าพระยาไหลจากทางเหนือลงใต้ถ้าถ้าให้พูดจริงๆอ่ะเปิดมอเตอร์กระแสเรือสักสองตัวมันก็แล่นเร็วแล้วแต่ว่าถ้าเราแล่นเรือแล่นเรือขึ้นจากใต้ขึ้นเหนือเนี่ยอาจจะต้องใช้ความแรงค่อนข้างมากเพราะว่ามันเป็นการขับเรือทวนกระแสน้ำไง คือเรือขนส่งสินค้ามันจะเป็นเรือ มันจะเป็นเรือที่มีตัวมอเตอร์ หลายตัว เพราะว่ามันเป็นเรือที่น้ำหนักเยอะ เรือขนส่งสินค้า เรือขนส่งสินค้ามันจะเป็นเรือที่แบกบรรทุกน้ำหนักค่อนข้างเยอะ น้ำหนักของสินค้า มากกว่าน้ำหนักของมนุษย์อยู่แล้ว ขนข้าวสารสัก ขนข้าวสาร ขน รถยนต์ ขนของอะไรพวกเนี้ย เขาบอกว่า บนเรือมันไม่ได้มีแค่เหล็กนะ บนเรือมันเป็นเรือขนส่งสินค้า มันก็จะมีพวก สินค้าอุปโภคบริโภคเยอะ แล้วจุดที่เขาโดนดูดอ่ะ มันก็ไม่ใช่ว่าเป็นจุดที่ มันก็ไม่ใช่จุดที่อันตรายมาก เขาบอกว่าเขาอ่ะขับเรือผ่านบริเวณนั้นก็จริง แต่ว่ามันเป็นส่วนรอบนอก มันไม่ได้ เขาไม่ได้ผ่ากลางอ่ะ เขา เขาแล่นอ้อมอ่ะ ช่วงที่แล่นผ่านบริเวณแถวนั้นอ่ะ เขาบอกว่าเขา เจอดูด ทีเนี้ยเขาก็เลยพยายามขับไอ้นี่เลยอ่ะ เร่งความเร็วเต็มที่อ่ะ ให้พ้นจากจุดที่มันเป็นสามเหลี่ยมอ่ะ พอพ้นมาแล้วก็ไม่มีอะไร แต่เขาบอกอ่ะว่า บริเวณเนี้ย พวกนักเดินเรือเนี่ย ทุกคนอ่ะ ไม่มีใคร ไม่มีใครกล้าแล่นผ่าน ทีเนี้ยใน ในเว็บกระปุกอ่ะ เมื่อสิบปีที่แล้วในเว็บกระปุกบอกว่ามันเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติซึ่งเกิดจากใต้ท้องทะเลอ่ะ มีซากสัตว์ซากสาหร่ายจำนวนมากทำให้เกิดก๊าซ ทางนักวิทยาศาสตร์ได้เสนอทฤษฎีว่าบริเวณน้ำ น้ำในบริเวณนั้นอ่ะมีก๊าซค่อนข้างเยอะ ก๊าซพวกนี้มันทำให้ มันทำให้เกิดฟองก๊าซจำนวนมาก น้ำบริเวณสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาเนี่ยมีก๊าซเยอะ แล้วก๊าซพวกนี้ทำให้เกิดฟองก๊าซจำนวนมาก ทีนี้เรือที่แล่นผ่านก็เลยจม เพราะว่าในน้ำเนี่ยมีฟองอากาศมากจนเกินไป อันนั้นน่ะโอเค เป็นทฤษฎีที่ สามารถทดลองทางวิทยาศาสตร์ได้ว่าถ้ามวลของน้ำเนี่ยมีปริมาณอากาศเยอะ มันก็จะทำให้เรือจม มันก็เหมือนกับว่าเราเอาหลอดอะเป่า เป่าในแก้วน้ำ เป่าแล้วปุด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 เนี่ย พอเราพอในน้ำมันมีอากาศจำนวนมากโอกาสที่ว่าเรือบรรทุกสินค้ามันจะจมลงอ่ะมันมี เฮ้ยแต่มันตอบโจทย์ไม่ได้ว่าทำไมนักบินที่บินผ่านบริเวณนั้นน่ะ ทำไมนักบินที่บินผ่านบริเวณนั้นน่ะเขาถึงเจอปรากฏการณ์ประหลาดๆบนท้องฟ้า มีเครื่องบินผู้โดยสารลำหนึ่งบินทะลุเมฆปริศนา พอมาจอดปุ๊บเนี่ยพบว่า รถดับเพลิง รถตำรวจมากันเต็มเลย ซึ่งเขางงมาก ทางสายการบินน่ะเขาบอกว่า เครื่องบินของคุณหายไปจากจอเรดาร์สิบนาที เขาก็บอก เอ้ย เป็นไปได้ยังไง ผมก็ขับมาปกติ ทางนักบินบอกว่าผมอ่ะขับมาปกติ แล้ว จะหายไปจากจอเรดาร์ได้ไงตั้งสิบนาที ทีเนี้ยนักบินก็เลยต้องไปให้การกับทางตำรวจไงว่า เรื่องที่เครื่องบินน่ะหายไปจากจอเรดาร์ผมคิดว่ามันอาจมันอาจจะเป็นเพราะว่าตอนที่ผมบินอยู่บนท้องฟ้าเนี่ย ผมเห็นเมฆ ผมเห็นเมฆที่มีเป็นประกายยิบยับยิบยับสีขาว เห็นผมเห็นเมฆ ผมเห็นเมฆขนาดเล็ก ผมมองเห็นเมฆ ผมมองเห็นเมฆขนาดเล็ก เป็นเมฆที่มีประกายแสงสีขาวอ่ะยิบยับยิบยับ เป็นเมฆขนาดเล็กมากเลย ทีเนี้ยผมก็เลย บินทะลุมาเลย เพราะว่ามันเป็นมันเป็นแค่ก้อนเมฆขนาดเล็ก มันเป็นแค่มันมันเป็นแค่ก้อนเมฆขนาดเล็กอ่ะ ผมก็เลยบินทะลุมา พอมาจอดเนี่ยรถตำรวจรถดับเพลิงมากันเต็มเลย เพราะว่าเครื่องบินลำนี้หายไปจากจอเรดาร์นานสิบนาที แล้วแถบนั้นมันก็อยู่ใกล้ๆสามเหลี่ยมเบอร์มิวดา มันอยู่ใกล้สามเหลี่ยมเบอร์มิวดานะ เพราะว่าตรงแถบสามเหลี่ยมเบอร์มิวดามันมีอ่ะ เครื่องบินหาย เฮลิคอปเตอร์หาย เครื่องบินรบ เครื่องบินรบ ฝูง ฝูงเครื่องบินรบ ฝูงเครื่องบินรบหายไปจากจอเรดาร์ห้าลำ แล้วเครื่องบินรบเนี่ยมันจะมีสัญญาณวิทยุรายงานไปที่ศูนย์โดยตรงไง ตอนที่เครื่องบินกำลังจะหายเนี่ย คนก็โวยวายกันใหญ่เลย นักบินก็โวยวาย เฮ้ยมึงอย่าบินตามกูมา มึงอย่าบินตามกูมา แล้วก็คือในเครื่องบินรบเนี่ยก็คือว่าคนคนที่ขับเนี่ยเกิดเอะอะโวยวายกันทุกคนเลย อีกคนนึงก็ร้องกรี๊ด อีกคนนึงก็แบบเหมือนร้องโวยวายอ่ะ ร้องแบบ อ่า อีกคนนึงก็ร้องโวยวายแบบกรี๊ดกราดนะ อีกคนนึงก็บอกมึงอย่าบินตามกูมา มึงอย่าบินตามกูมา มึงอย่าบินตามกูมา คือในห้าลำเนี้ยร้องโวยวายหมดเลย คนนึงก็ร้องโวยวาย อีกคนนึงก็กรี๊ด อีกคนนึงก็บอกว่าอะไรก็ไม่รู้ ผมมองไม่เห็น ที่นี่ที่ไหนก็ไม่รู้ ที่นี่ผมอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ ผมอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ รอบๆตัวเนี่ยเป็นควันขาวไปหมดเลย ผมไม่รู้ว่าตอนเนี้ย ผมไม่รู้ว่าตอนเนี้ยผมอยู่ที่ไหน รอบๆตัวของผมอ่ะมันเป็นควันสีขาวไปหมดเลย แล้วคนที่เขารอดมาได้อ่ะ เขาบอกว่าเมฆ เมฆที่อยู่บน อ่า สามเหลี่ยมเบอร์มิวดานะ บริเวณสามเหลี่ยมเบอร์มิวดามันจะมีเมฆ แต่ทีเนี้ยเมฆที่อยู่บริเวณสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาเนี่ย มันจะเป็นเมฆที่เป็นประกาย มันจะเป็นเมฆที่มีประกายขาวยิบยับยิบยับยิบยับ แล้วไอ้เมฆที่มันเป็นประกายขาวยิบยับยิบยับเนี่ยแหละ มันทำให้เครื่องบินหายไปหมดเลย เครื่องบินที่บินทะลุก้อนเมฆอ่ะ นักบินบอกว่าผมอ่ะบินทะลุก้อนเมฆประหลาด ซึ่งเป็นเมฆที่มี เป็นเมฆที่มีสีขาวสว่างจ้า เป็นก้อนเมฆขนาดเล็ก เป็นก้อนเมฆขนาดเล็กที่มีสีขาวสว่างจ้า ผมบินทะลุมาเลย ปรากฏว่าตอนที่บินทะลุก้อนเมฆก้อนนั้นน่ะ สัญญาณ สัญญาณเครื่องบินน่ะหายไปจากจอเรดาร์สิบนาที เครื่องบินอะสัญญาณของเครื่องบินอะมันหายไปจากจอเรดาร์สิบนาที หายไปเลย เครื่องบินรบ เครื่องบินรบของทหารอเมริกันอะหายไปจากจอเรดาร์ห้าลำ เครื่องบินโดยสาร เครื่องบินรบ เฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์เนี่ยยังไม่ค่อยน่าสงสัยเท่าไหร่ เพราะว่าเฮลิคอปเตอร์อ่ะมันบินต่ำ แต่ว่าเครื่องบินโดยสารมันบินสูงนะ เครื่องบินโดยสารอ่ะมันเป็นเครื่องบินที่บินสูง เครื่องบินโดยสารอ่ะบินสูง มันจะถูกก๊าซดูดได้ยังไง เฮลิคอปเตอร์เนี่ยมันยังบินต่ำ ตัวเฮลิคอปเตอร์เนี่ยมันยังบินต่ำ แต่เครื่องบินโดยสารนะมันบินสูง และเครื่องบินทิ้งระเบิด บินสูง บินสูง เครื่องบินทิ้งระเบิดของทหารน่ะ เป็นเครื่องบินที่บินได้สูง บินได้สูงพอๆกับเครื่องบินโดยสารน่ะ เครื่องบินโดยสารน่ะ ของพวกสายการบินน่ะ มันจะบินในระดับที่สูงมาก เฮลิคอปเตอร์บินเตี้ยๆ เครื่องบินทิ้งระเบิด เครื่องบินโดยสารพวกนี้บินสูงหมด ที่เราสงสัยอ่ะ ทำไมเครื่องบินโดยสารทั้งลำอ่ะ เครื่องบินโดยสารทั้งลำอ่ะหายไปทั้งลำเลย ทั้งคนขับ ทั้งแอร์โฮสเตส ผู้โดยสารสองร้อยกว่าคนแม่งหายหมดเลย เรือเดินสมุทรขนาดใหญ่มีผู้โดยสารในลำเรือเนี่ยสองร้อยกว่าคน สามร้อยกว่าคนหายเรียบ คนที่หายสาบสูญ คนที่หายสาบสูญในแถบเนี้ย สองพันกว่าคน ประมาณ สองพันหนึ่งร้อย คน แต่ที่ไม่มีบันทึก ก็อาจจะมีอีกเยอะ เช่น พวกขนโคเคน ขนยาเสพติด พวกขนสินค้าหนีภาษี พวกขนสินค้าหนีภาษี พวกขนโคเคนที่แอบล่องเรือบริเวณเนี้ย แล้วหายไปเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย คือกรณีสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาเนี่ย เราเชื่อว่าเป็น เป็นฝีมือของเอเลี่ยน เราคิดอย่างนั้น แล้วเอเลี่ยนกลุ่มนี้ก็ไม่น่าจะเจตนาดีกับมนุษย์เท่าไหร่ ทีนี้เรามาลองดูไพ่นะคะ เดี๋ยวอธิษฐานจิตก่อน สามเหลี่ยมเบอร์มิวดา ตั้งแต่ตรงปลายแหลมของตรงไมอามี่อ่ะ ไปตรงเกาะ สามเหลี่ยมเบอร์มิวดา คนที่หายสาบสูญไปในสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาเนี่ย มันก็ไม่มีใครรอดกลับมาสักคน มีแต่คนที่แบบเออ รอดมาแบบ พิสดาร เหมือนคนที่เกือบตายอ่ะ ไพ่ บอกว่า เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ไม่ให้คุณอย่าไป ให้คุณนอนเฉยๆอ่ะคุณอย่าไปยุ่งเลยเพราะสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นฝีมือของเผ่าพันธุ์อื่นที่ไม่ใช่มนุษย์ เพราะว่าเนี่ยเป็นเผ่าพันธุ์เอลฟ์นี่เป็นมนุษย์ มันคือประตูมิติ บริเวณสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาคือประตูมิติไปสู่อีกโลกหนึ่ง เหมือนสตาร์เกตอ่ะมันเป็นประตูมิติที่ไปสู่อีกโลกหนึ่ง คนที่หายสาบสูญไปในสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาเนี่ย เขาก็ ถูกมนุษย์ต่างดาวลักพาตัวไปทำให้ ไม่สามารถกลับมาได้อะ ไพ่บอกว่าคนที่หายตัวไปในในในสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาเนี่ย เขาก็ไปอยู่อีกดาวดวงหนึ่งแล้วล่ะเขาก็กลับมาไม่ได้ คือไปไปได้แต่กลับไม่ได้อะ แต่ในสถานที่ที่เขาไปเนี่ย แต่ในสถานที่ที่เขาไปอ่ะมันก็ ไม่ได้สะดวกสบายหรือ ดีแบบบนโลก จุดที่เขาทะลุมิติไปเนี่ย จุดที่คนพวกเนี้ยทะลุมิติไปอะนะ มันเหมือนเป็นการย้อนกลับไปสู่ยุค เหมือนกับว่าจุดที่คนพวกเนี้ยทะลุมิติย้อนไปอ่ะมันเป็นการทะลุมิติ มันเป็นการทะลุมิติ ย้อนไปในโลกของอดีตนะ มันเป็นการทะลุมิติย้อนไปในโลกของอดีตอ่ะ ด้วยเหตุผล ด้วย ด้วยเหตุผลบางอย่าง ด้วยเหตุผลบางอย่าง ประตูมิติอ่ะถูกเปิดออกเพื่อให้คนกลุ่มหนึ่งเนี่ยเดินทางไปยังยุคที่แบบ มนุษย์ยังเป็นมนุษย์ถ้ำอยู่เลยอ่ะ เหมือนคนกลุ่มนี้เดินทางย้อนอดีตไปในยุคที่แบบ เหมือนกับว่าเดินทางแบบย้อนไปเลยอ่ะ ก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่มนุษย์ต่างดาวทำอ่ะเขาต้องการอะไรแต่เหมือนกับว่า มนุษย์ต่างดาวเนี่ย ให้ให้มนุษย์ในปัจจุบันมนุษย์ต่างดาวอ่ะให้มนุษย์ในปัจจุบันเนี่ย ย้อนอดีตไปสร้างอารยธรรม ของตัวเอง คือมนุษย์ต่างดาวสร้างสถานการณ์ให้มนุษย์ในโลกปัจจุบันเดินทางย้อนอดีตไปสร้างอารยธรรมของตัวเอง ซึ่งหลายคนเนี่ย เขาไม่ได้มีความสุขเลย หลายคนเนี่ยคาดหวังจะกลับมายังยุคปัจจุบันนะแต่ว่ามัน กลับมาได้แค่วิญญาณอะ หลายคนอยากจะกลับแต่กลับไม่ได้ ต้องเดินหน้าต่อ หลายคนก็ หลายคนก็ มีความสุข หลายคนก็ต้องไปบุกเบิก คนที่หายตัวไปเนี่ยเหมือนเขาไปอยู่ในจุดที่ว่า คนที่หายตัวไปเนี่ยเหมือนเขาไปอยู่ในจุดที่ เป็นโลกมนุษย์เนี่ยแหละแต่ว่าเป็นโลกมนุษย์ที่ อยู่ในอดีตอะเป็นเหมือนแบบ เป็น เป็นเป็นยุคที่ อาจจะหลายพันปีด้วยนะ คือมนุษย์ที่หายตัวไปอ่ะแถบๆนั้นน่ะ เขาทะลุมิติ ไปอยู่ใน โลกมนุษย์ แต่เป็นโลกมนุษย์ที่ อยู่คนละช่วงเวลากับตอนเนี้ย เหมือนเราอ่ะอยู่ในยุค สองพันใช่ไหม แล้วพวกเนี้ยเขาอาจจะทะลุมิติอ่ะไปก่อนพระเยซูจะเกิดอีกอ่ะ หรืออาจจะไกลกว่านั้นอ่ะ ซึ่งมันเป็นผลงานที่ มนุษย์ต่างดาวทำ คือมนุษย์ต่างดาวเนี่ยเขาต้องการให้มนุษย์ในอนาคตเนี่ยย้อนเวลากลับไปสร้างอารยธรรมของตัวเอง เพราะว่ามนุษย์ต่างดาวเนี่ย เขาไม่ว่างมากพอที่ว่าจะมาช่วยมนุษย์หรอก แต่มนุษย์ กลุ่มที่หายสาบสูญไปอ่ะ มนุษย์กลุ่มที่หายสาบสูญไปอ่ะ ทั้งทางบกแล้วก็ทางเรือ ทั้งบนบกแล้วก็บนเรือเนี่ย ที่ว่าย้อนกลับไปอ่ะ เขาย้อนกลับไปไกลมากอ่ะ กลุ่มที่ย้อนกลับไปอ่ะ เขาย้อนกลับไปไกลแบบย้อนกลับไปไกลมากอ่ะ มันอาจจะเป็นยุคสมัยแบบ มันอาจจะเป็นยุคที่แบบเป็นยุคโบราณมากอ่ะ เหมือนกับว่าคนกลุ่มเนี้ยเขาก็ เขาก็ยังมีชีวิตอยู่นะ แต่เขาเหมือนเขาไม่มีความสุขอ่ะ เพราะว่าเขาย้อนไปในจุดที่แบบ เขาย้อนกลับไปในยุคที่ เงินไม่มีความหมายอ่ะ ต่อให้คุณมีเงินร้อยล้านอ่ะ แต่เงินก็ไม่มีความหมายอ่ะ ย้อนกลับไปในยุคที่แบบ เงินอ่ะ มันไม่มีความหมาย มันเป็นการเล่นตลกของมนุษย์ต่างดาว มันเป็นการเล่นตลกของพระเจ้า มันเป็นสิ่งที่ มันเป็นสิ่งที่เขาวางแผนเอาไว้โดยที่ว่า มนุษย์ที่ ซวย มนุษย์ที่ดวงซวย ก็ เหมือนแบบ ไปได้แต่กลับไม่ได้อะ มันเหมือนแบบพวกย้อนเวลาหาอดีตอะ มนุษย์กลุ่มที่หายสาบสูญไปอ่ะ ไม่ได้ไปยัง ต่างดาวเลยอ่ะ แต่ไปใน ไปในอดีตอ่ะ คือมนุษย์ที่หายสาบสูญไปอ่ะ เขาไม่ได้ เขาไม่ได้อยู่ในจุดที่ ตัวเองอยากอยู่อ่ะ คนกลุ่มเนี้ยก็เป็นผู้สร้างอารยธรรมโบราณ เพราะว่าพวกเนี้ยไปรวมตัวกันน่ะ คนพวกเนี้ยไปรวมตัวกัน เหมือนเขาไปรวมตัวกันอยู่ที่เกาะแห่งหนึ่ง คนที่หายสาบสูญไปอ่ะเขาก็ทะลุมิติไปยัง โลก เมื่อ อาจจะเป็นโลกเมื่อประมาณ ห้าพัน ปีที่แล้วด้วยซ้ำอ่ะเป็น ทะลุมิติไปยังยุคโบราณ ทะลุมิติไปยังโลกยุคโบราณแล้วก็ เป็นแผนที่มนุษย์ต่างดาวทำเพื่อให้มนุษย์ยุคนี้ ไปสร้างอารยธรรมของโลกเอง เพราะว่านักบินอวกาศยุคโบราณพวกเอเลี่ยนนักบินอวกาศยุคโบราณหรือพวกเอเลี่ยนที่เดินทางมายังโลกอ่ะเขามีจำนวนไม่เยอะ มนุษย์ต่างดาวที่เดินทางมาโลกอ่ะมีจำนวนไม่เยอะแต่ในการสร้างอารยธรรมของมนุษย์เนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องใช้คนจำนวนมากเพราะฉะนั้นเนี่ย มนุษย์ต่างดาวต้องการที่จะสร้างอารยธรรมบนโลกวิธีที่ดีที่สุดก็คือการ จับมนุษย์ในยุคอนาคตเนี่ยให้ย้อนอดีต เพื่อให้มนุษย์ในอนาคตเพื่อให้มนุษย์ในอนาคตเนี่ยไปช่วยคนในอดีต มนุษย์กลุ่มที่หายไปเนี่ย ก็ยังอยู่บนโลกอ่ะแต่เป็นโลกคนละช่วงเวลาเท่านั้นเอง อาจจะประมาณเมื่อหนึ่งหมื่นปีที่แล้ว เจ็ดพันปีที่แล้วได้ นี่คือสิ่งที่มนุษย์ต่างดาวทำกับโลก มนุษย์ต่างดาวทำ เพราะต้องการจะ สร้างอารยธรรม แต่สิ่งนี้มันก็ทำให้หลายคนเนี่ยเจ็บปวด อันนี้คือสิ่งที่ไพ่มันบอกนะก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ